สนับสนุนโดยคาราบาว คาราบาวกรีนแอปเปิล ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น เป่าซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพรส เครื่องดื่มวูดดี้ซีล็อก
ทะลกน้ำมันออกมาให้หมดทะลกน้ำมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเป่าคีล่าสัตว์เป่าคีล่าสัตว์ ฆ่าแชร์กันฆ่าแชร์กันทะลกน้ำมันออกมาให้หมดทะลกน้ำมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอ
ครับผม
ต และขอต้อนรับเข้าสู่ค่ายลูกเสือลุ้นล้าน นี่ครับผมเรามีลูกเสือทั้งหมด2นายกับเนตรนารี1นายนะครับ
ครับผม
ใครเป็นหัวหน้าหมู่ครับผม
ผมครับ
ผมเป็นครูฝึกในวันนี้นะครับ หัวหน้าหมู่ครับในวันนี้มีลูกเสือมาทั้งหมดกี่นายครับนับตลอดนับ
1
2
4
5
6 7 8 9
พอสรุปกี่นายครับ
3ครับ
แล้วทำไมเยอะแยะนับทำไม
นับให้ดูมาเยอะๆครับ
ดีครับเราต้องเป็นทีมเดียวกันนะครับผม
ครับผม
ไหนๆมาในค่ายลูกเสือแบบนี้เราจะมาฝึกกันเราต้องเข้าป่า
ค่ะ อืม
ทุกคนต้องรู้จักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
ครับ
สมมุตินะครับทำอาหารอยู่แบบนี้ แล้วถ้ามีดบาดต้องทำยังไงคุณนุ้ยครับมีดบาดนิ้วทำยังไงครับ
มีดบาดนิ้ว ฉีกแผลกว้างเอาทินเจอราดครับ
เก่งมากครับ คุณบอลครับ
ครับผม
ถ้ามีดบาดขาทำยังไงครับ
ทำเหมือนเขาครับ
อ้าวเราไม่คิดเองเลยเหรอ
อ๋อต้องคิดเองเหรอครับอ๋อครับผม
คิดเองหน่อยครับ
บาดตรงไหนครับ
บาดตรงขาครับ
บัตรขา
ถ้ามีบาดขา แหกแหกแหกบาดแผลให้กว้างเอาทิงเจอราครับ
แล้วมันไม่เหมือนเขายังไงเนี่ย
ฮะ
เหมือนเป๊ะเลยนะ
คนละอย่างกัน
แผล
ออก
ครับ
สดแผล
คนละอย่างกันแผล
ครับ
สดครับ
สดแผลสด
ผม
คุณต้นหอมครับ
ค่ะ
ถ้ามีดปาดตาทำยังไงครับ
แหกตาให้กว้างแล้วทิ้งเจอราดค่ะ
เฮ้ย
ตาบอดนะนี่
มันแสบ
บอดไม่เป็นไรดาหน้าเล่นใหม่ได้
ตาบอด ไม่ได้ไพ่
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เข้าป่าเนี่ยต้องมีสัตว์เลื้อยคลานด้วย
ค่ะ
ครับ
ครับเอางี้ถ้างูกัด
อืม
แขนทำไงครับคุณนุ้ยครับ
กัดแขนเอาเชือกรัดต้นแขนให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจครับ
เก่งมาก
โอ้ยหัวหน้าหมู่แจ๋วจริงอ่ะ
ถ้ามีดบาดขาครับคุณบอลครับ
อะไรนะ
มีดงูกัดขา สับสนเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับ
ถ้างูกัดขา
เอาเชือกรัดคนขาให้แน่นการพิษแล่นสู่หัวใจครับผม
ถูกต้อง
โอ้
เก่งมากครับ
ยสำเนาถูกต้องลอกได้เหมือนเป๊ะ
ครับผม
คุณต้นหอมครับ
ค่ะ
แล้วถ้างูกัดหน้าผากทำยังไงครับ
เอาเชือกรัดผมจุกให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจค่ะ
ฮะ
รัดผมจุก
รัดผมจุกแล้วมันจะช่วยยังไง
ต้องรัดคอสิ
รัดคอสิจะได้หายเฮ้ยรัดคอก็ตายดิ
อ้าวก็ตายอ้าวแล้วจะรัดตรงไหนอะมันกัดหัวแล้วมึงเดินยังไงให้งูกัดหัวเนี่ย
มันอยู่บนต้นไม้มันอยู่ต้นไม้
ที่อื่นก็ไม่เดิน
ต้นไม้โอ้เก่งมากเก่งมากทั้ง3คนเตรียมตัวมาดีมาก
ครับ
วันนี้เราจะมาเข้าค่ายลูกเสือกัน
ครับ
ถูกต้องค่ะแต่บอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะอย่าเพิ่งดูสนุกเฉยๆแต่ว่าถ้าคุณดูแล้วเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและสแกนด้านล่างนี้นะคะที่เราขึ้นให้นะคะ QR code และไปตอบคำถามประจำสัปดาห์ว่าในสัปดาห์นี้คุณคิดว่าคุณนุ้ยคุณบอลหรือคุณต้นหอมที่จะส่งเสริมคุณแจ๊ดผู้เข้าแข่งขันของเรามากที่สุดเพราะอะไรนะคะ5คำตอบที่โดนใจคณะกรรมการนะคะรับไปเลยคนละ
1,000 บาท และอย่างเมื่อกี้ครับเราเตรียมความพร้อมลูกเสือกันไปแล้วทั้ง3คนพร้อมมากๆครับถ้างั้นครับไม่รอช้าครับไปดูกติกาของเกมเมาคลีล่าสัตว์กันเลย
กติกาเมาคลีล่าสัตว์ ทางรายการจะมีชื่อสัตว์ติดอยู่ในจานแป้งโดยดาราหนึ่งคนจะต้องพาดไม้งามพร้อมกับเป่าแป้งเพื่อดูชื่อสัตว์ที่อยู่ในจาน จากนั้นใบ้โดยใช้ท่าทางให้เพื่อนตอบให้ถูกต้องหากใครตอบถูกจะต้องสลับออกมาเป็นคนใบ้ ถ้าทำได้ทั้งหมด10คำภายในเวลาที่กำหนดจะเป็นฝ่ายชนะทันที
ขอเป่าแป้งดูครับ
ในเกมเมาคลีล่าสัตว์นะครับในจานตรงนั้นนะครับจะมีชื่อสัตว์อยู่นะครับพวกคุณจะต้องใบ้ให้เพื่อนอีก2คนตอบให้ถูกโดยห้ามพูดห้ามออกเสียงและไม้งามครับจะต้องอยู่ด้านบนคอแบบนี้นะครับพาดไว้นะครับและทำเป็นท่าทางเท่านั้นใครตอบถูกวิ่งมาเปลี่ยนนะครับ
ครับ
ขอให้ได้10คำนะครับในเวลาที่กำหนดนะครับถ้าได้คุณแจ๊ดชนะตัดกระเป๋าทันที
ใครตอบถูกวิ่งมาเปลี่ยน
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะให้คุณแจ๊ดเลือกดีกว่านะคะว่าจะให้ใครเป็นคนใบ้ก่อนดีคะ
พี่นุ้ยครับ
พี่นุ้ย
โอเค
หัวหน้าหมู่นะครับหัวหน้าหมู่ประจำที่ครับ
เชิญครับ
ตรงนี้
หัวหน้าหมู่มากับผมตรงนี้ครับ
พี่ต้นหอม
ไม้ใครไม้มันครับ
ด้านนี้ฮะ
ครับผม
หัวหน้าหมู่ตรงนี้ครับ
อย่าลืมนะคะเอาไม้พาดมาทำท่าได้อย่างเดียวห้ามส่งเสียงนะคะ
เราจะมีเวลากำหนดนะครับโดยที่คนในสตูไม่รู้นะครับคนทางบ้านจะเห็นนะครับขอให้ได้แค่10คำนะครับ เป็นสัตว์ทั้งหมดนะครับเป็นหมวดหมู่ของสัตว์นะครับทุกคนครับ
ครับผม
พี่นุ้ยพร้อมนะครับ
หมวดหมู่สัตว์นะครับ
ทั้งสองคนพร้อมนะครับ
ครับ
พร้อม
คุณแจ๊ดพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแบบนี้ เริ่มครับ อะไรครับ
กระต่าย
ไม่ใช่ครับ
อูฐ
ไม่ใช่ครับ
จิงโจ้
ไม่ใช่ครับ
อะไรวะเป็ด
ถูกครับพี่บอลมาครับ อะไรครับถูกครับพี่ต้นหอมมาครับ
เร็วมาก
เร็วจริงๆครับแรงๆครับแรงๆครับ แรงๆครับยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น อะไรอะ อะไรครับ
ลิง
ถูกครับพี่บอลพี่นุ้ยมาทั้งคู่ครับ อะไรยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นครับ
แมว
ยังครับยัง
เห็นหนวด เสือ
ไม่ใช่ครับ
ตัวเงินตัวทอง
ถูกครับพี่ต้นหอม เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ไม่รู้ท่าเหมือนหรือหน้าเหมือนนะครับ
กวาง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่กวาง
กวางเลี้ยงผา
ไม่ใช่กวางครับ
อะไรวะ
ควาย
ควายถูกครับพี่นุ้ยครับควายครับ
ควาย
เป่าแรง
อะไรอะยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นครับ
แรง
มีนอนหนู
เอาอีกบอลเอาแรง
วัว
ไม่ใช่ครับ
ไส้เดือน
ไม่ใช่ครับ
งู
ไม่ใช่ครับ
จระเข้
ไม่ใช่ครับ
นกจระเข้
ตัวเล็กมากตัวเล็กมากตัวเล็กๆตัวเล็กตัวเล็ก
จิ้งเหลน
ไม่ใช่ครับ
กิ้งก่า
ไม่ใช่ครับ
ตะขาบ
ไม่ใช่ครับ ตัวเล็กๆเลยเล็กๆเลย
ไส้เดือน
ไม่ใช่
อะไรวะแมลง
งู
ข้ามไหม
ข้ามไหม
ข้ามข้าม
ข้ามมา
ข้ามบอลข้ามไป
มา
พี่บอลต่อพี่บอลต่อพี่บอลต่อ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 
เป่าเป่าลบลบลบหลงสือออกไปเลย
แรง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 
เป่าไล่อะเป่าไล่อะ
อะไร
จระเข้
ไม่ใช่
แมว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แมวถูกครับถูกครับ
หมา
เร็วครับเร็วครับเวลาจะหมดแล้วครับ
เป่าไล่แป้ง
ยากผ่าน
ผ่านผ่านนะครับ
ผ่านเร็วเร็วเป่าไล่แป้งไปเป่าไล่แป้ง
ยากผ่าน
อ้าวเฮ้ยเล่นหน่อยสิเฮ้ย
เร็วเร็ว เป่าไล่แป้ง นกนก
ไม่ใช่ครับใครใครนกใครใครนก
เพนกวิน
ไม่ใช่
นกแก้ว
ไม่ใช่
ลิง
ไม่ใช่
แก้มแก้ม
ไม่ใช่ไก่ถูกครับ
คือไป
พี่บอลครับเร็วครับพี่บอลครับเร็ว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 ครับ
โอ้โห
เร็วครับมีเทคนิคครับมีเทคนิคอะไรครับ
หมา
ถูกครับพี่บอลมา
โอ้โห
เร็วครับเร็วครับเวลาครับเวลาจะหมดแล้วครับเวลาจะหมดแล้วครับอะไรครับ
จะได้ตัวสูงขึ้น
หมี
ไม่ใช่
เสือ
ไม่ใช่
สิงโต
สิงโตถูกครับพี่นุ้ยมาครับ
ยังไง
พี่นุ้ยครับพี่นุ้ยมาพี่นุ้ยมาพี่นุ้ยมาพี่นุ้ยตอบถูกมาครับพี่นุ้ย อะไร
นกกระยาง
ไม่ใช่
เป็ด
ไม่ใช่
แมวน้ำ
ถูกแล้วนะ
โอ้โห
พี่บอลมา เวลาครับเวลาจะหมดแล้วครับเร็วครับเร็วครับ เร็วครับ
จิงโจ้
ถูกครับ หมดเวลาได้นะครับได้ไหมครับ
โอ้โห
หมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาครับเมื่อสักครู่นี้จิงโจ้ผมรู้สึกว่าทันเวลาพอดีนะครับ
เรารู้สึกว่าทันพอดี
เดี๋ยวต้องดูครับทีมงานครับ กรรมการว่ายังไงนะครับ
ทัน
แต่บอกเลยว่าทำได้เยอะมากๆทำได้เร็วมากมีสะดุดบางช่วงแต่หลังๆ
ขอโทษค่ะ
ครับผม
สล็อตหน้าตามันเป็นยังไงคะ
ตัวอะไร
ตัวที่ช้าๆ
เอาตัวสล็อต
ทำมากับพี่เราทายไม่ออก
ข้ามเก่งมากแล้วเมื่อสักครู่นี้มีอะไรอีกนะ
นกกระยาง
นกกระยาง
โถง่ายนกกระยาง
เดินแต่นั่นพี่หนูเชิญยิ้มเดินไว้
ไม่นกกระยางเดินอย่างนี้
แล้วหนอน
สวย
หนอนเนี่ยใบยังไงหนอน
ผมใบชัดมากเลยหนอน
ไปไส้เดือนไปนู่นไป
หนอนเนี่ยผมชัดเลย
ยังไง อ๋อเนี่ยเหรอ หนอนอะไรเรา
หนอนชาเขียว
เอางี้ครับ
คิดไม่ทันน่ะ
ทั้ง3คนครับไปอยู่กับคุณแจ๊สเลยครับ
มา
ไปร่วมลุ้นพร้อมกันครับว่าทำไปได้ทั้งหมดกี่คำนะครับ
ต้องลุ้นให้ได้10คำขึ้นไปนะคะ
ถ้าเกิน10คำนะครับชนะทันที
ถูกต้อง
คุณแจ๊สตัดกระเป๋าทันทีอีก1ใบนะครับ
ค่ะ
เราจะลุ้นพร้อมกันครับว่าดาราทั้ง3คนนั้นทำไปได้ทั้งหมด
ลุ้น
ผมว่าได้เยอะมากนะผมว่าได้เยอะมาก
ค่ะ
แต่จะถึง10ไหมจะเกิน10ไหมลุ้นพร้อมกันครับ ทั้ง3คน ทำไปได้
ถึง
ทั้งหมด
ทุ่งแพ
ทั้งหมด
เปิดมา
ถ้าเกิน10ชนะเลยนะครับ ดาราทั้ง3คนทำไปได้ทั้งหมด10คำพอดี แบบนี้ถือว่าทำสำเร็จ
มันฆ่าหัวมันฆ่าควาย
โอ้โห ทำสำเร็จถึง2เกมเลยทีเดียวนะคะ
มีสะดุดนิดนึงมีชนะนิดนึงแต่ว่าสามารถตีตื้นกลับมาได้10คำพอดีเป๊ะแบบนี้ถือว่าทำสำเร็จ
และแน่นอนนะคะทำสำเร็จแบบนี้นะคะเราก็จะตัดกระเป๋าออกให้คุณแจ๊ดอีก1ใบนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้จาก4ใบกระเป๋าจะเหลือ3ใบเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โอกาสในการคว้าแจ็คพอตก็เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวต้องมาลุ้นเอาใจช่วยกันนะคะให้คุณแจ๊คคว้าแจ็คพอตกลับบ้านไปได้แต่นี่เพิ่งผ่านไปแค่2เกมเรียกว่าทำกันดีมากชนะ2เกมรวดช่วงหน้าเกมสุดท้ายมาดูกันว่าจะยังชนะและตัดกระเป๋าอีกได้หรือไม่ในรายการลุ้นล้าน ล่าฝัน
แจ็คพอต